สวัสดีค่ะแต่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ รถหน้าเตรียมเดินทางนะคะ เป็นรุ่นบรรทุก 10-12 ตันนะคะ ปลายทางเอาไปอำเภอทุ่งฝนนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นสไลด์นะคะแล้วก็เดินออกเดินทางกันนะคะพรุ่งนี้ลูกค้ารับช่วงเช้านะคะ6ล้อดำนะคะ กระบะมิเนียม เครื่องโบ3,000อินเตอร์นะคะ ตกแต่งให้สวยๆเก๋ น่ารักงามๆ นะคะ คันนี้เป็นไซส์พิเศษนะคะ ช่วงล่าง Hino FC นะคะ แล้วก็ยางนะคะ เป็นยาง 825ขอบ20 นะคะ ยางหลักนะคะ ช่วงล่าง M นะคะ จะเป็นรุ่น8 10ถึง12 ตันนะคะ แต่ว่าสั่งไซส์พิเศษแบบนี้ก็จัดให้ได้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้รถอีแตนนะคะ ทั้งรถใหม่นะคะ หรือว่าเอารถเก่ามาทำใหม่นะคะ ก็สามารถสอบถามทีมงานเข้ามาได้นะคะปลายทางนะคะเจอกันที่อุบลราชธานีนะคะฝากไปเป็นหนุ่มอุบลอีกหนึ่งคันนะคะ ใครเห็นเดินทางก็แวะทักทายสอบถามพูดคุยได้นะคะ